แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 23 เมษายน 2564 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอคนละ1แชร์นะครับ ในวันนี้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานข่าวเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับโดยนะครับในวันนี้ชัดเจนเลยว่า อุณหภูมิสูงสุดของประเทศไทยแตะอยู่ที่บริเวณภาคเหนือ 41 องศาเซลเซียสเลยนะครับ รองลงมาเห็นจะเป็นบริเวณภาคกลาง 39 องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆนะครับ อีสาน 38 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออก 37 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ไม่ร้อนมากนะครับ มีความชื้นจากทะเลเข้ามา อุณหภูมิประมาณ 35 องศาเซลเซียส สูงสุดทั้งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ส่วนกรุงเทพมหานครแตะที่ 38 องศาเซลเซียสนะครับในวันนี้ ส่วนฝนในระยะนี้จะลดลงในทุกภาค พ่อแม่พี่น้องคงจะต้องรอนะครับในช่วงวันที่ 26 เมษายนไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมกันเลยนะครับ จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในช่วงวันที่ 26 27 และ 28 เมษายน จะมีความรุนแรงนะครับ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ส่วนในช่วงวันที่ 29 30 เมษายน 1 2 3 พฤษภาคม ฝนจะมีเกิดขึ้นนะครับ แต่ความรุนแรงจะลดน้อยลง จากนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานของประเทศไทย และทะเลจีนใต้นะครับ จะทำให้มีแนวประทะอากาศเกิดขึ้น และฝนจะตกนะครับ โดยไล่ตั้งแต่บริเวณภาคอีสานมาภาคเหนือนะครับ และไล่ไปจนครบทุกภาคนะครับ รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในระยะนี้จะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเข้ามาที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน ไล่ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ใต้ตอนกลางขึ้นมาใต้ตอนบนนะครับ รวมถึงบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคอีสานและบริเวณภาคเหนือนะครับ ซึ่งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เริ่มทำงานแล้วในช่วงนี้ แต่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ พฤษภาคม 2564 ซึ่งจะต้องรอนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเข้าสู่ฤดูฝนและยืนยันการเข้าสู่ฤดูฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้นะครับแอดมินได้นำภาพการพยากรณ์อากาศจากภาพกราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับในทุก 24 ชั่วโมง พยากรณ์ใน 10 วันล่วงหน้านะครับแต่ก็ยังมีเกิดขึ้นนะครับในบางพื้นที่บริเวณอีสานตอนล่างนะครับจะเน้นเลย บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และจะมีอากาศร้อนอากาศร้อนจัดเกิดขึ้นได้นะครับ โดยจะเน้นบริเวณภาคเหนือ โดยฝนจะเริ่มกลับมาอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนเป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนและต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ แต่อากาศก็ยังจะมีความแปรปรวน เนื่องจากจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดเข้ามาปกคลุม และนำมวลอากาศเย็นนะครับแผ่ซึมเข้ามาปกคลุม จากบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน ก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในช่วงนี้ ลมตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ ฝนนะครับจะมีเล็กน้อยถึงปานกลาง และอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ทางบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างก็ขอให้ประชาชนนะครับในทุกภาค ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง อาจจะรวมถึงมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ ส่วน 27 เมษายน 2564 จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพมหานคร แต่อากาศในปีนี้นะครับจะไม่ร้อนจัด เนื่องจากปีนี้เข้าสู่ปีลานีญานะครับ จะมีเมฆและฝนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งข้อมูลนี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลการนำเข้าใหม่ โดยแอดมินได้นำมา เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการประกอบการตัดสินใจในการเดินทางรวมถึงการทำเกษตรกรรมต่างๆนะครับ และในวันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยนะครับ โดยจะเน้นบริเวณประเทศไทยตอนบน อากาศจะร้อนจะร้อนจัด โดยจะเน้นในตอนกลางวัน ฝนเกิดขึ้นได้นะครับ แต่จะมีฝนน้อย มีฝนฟ้าคะนองแค่บางแห่ง จากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ เนื่องจากความร้อนหรือฮีสโลเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พัดนำความชื้น จากทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน รักษาสุขภาพนะครับ ในช่วงนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วย ส่วนภาคใต้นะครับ ลมตะวันตกพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้รวมถึงอ่าวไทย ฝนจะเกิดขึ้นได้นะครับในระยะนี้อย่างต่อเนื่อง อันหนึ่งนะครับ 26-29 เมษายน บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีพายุฤดูร้อนนะครับระลอกใหม่เกิดขึ้น เนื่องจากจะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีน จะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคอีสานของประเทศไทยและทะเลจีนใต้นะครับ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กบริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อยลงยกเว้นบริเวณภาคเหนือนะครับในช่วงนี้ ส่วนมากจะมีอากาศร้อนอากาศร้อนจัดฝนก็มีน้อยนะครับทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีเพิ่มมากขึ้น ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศบริเวณประเทศไทย ภาคเหนืออากาศร้อนนะครับ ฝนลดลง จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แต่จะมีฝนเกิดขึ้นได้แค่บางพื้นที่นะครับ ไม่เกิน 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดแต่ที่ 41 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำเข้ามานะครับ ส่วนภาคอีสานอากาศจะร้อนในตอนกลางวัน มีฝนเกิดขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจากภาคเหนือนะครับ 20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาค จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และยโสธร จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางอากาศจะร้อนในตอนกลางวัน ฝนจะมีแค่เล็กน้อยในบางแห่งนะครับ จากการพัดเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ 30% ของพื้นที่อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน ส่วนมากนะครับจะเน้นฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมินะครับ 37 องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น 40% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากการพัดนำของลมตะวันตก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อากาศจะไม่ร้อนมากนะครับ อุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนมากกว่าทุกภาคนะครับ 60% ของพื้นที่ ลมตะวันตกเริ่มทำงานแล้วนะครับ จะมีฝนตกหนักเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ในบางพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนในบางแห่งนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ต่อไปนะครับเราจะมาวางแผนเพื่อการทำเกษตรกรรมและการเดินทาง พยากรณ์อากาศในระยะเวลา 7 วันล่วงหน้านะครับ 23 เมษายน ถึง 29 เมษายน 2564 โดยนะครับ 23-25 เมษายน ประเทศไทยจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้น โดยจะเน้นนะครับบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ทั้งนี้นะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือฮีสโลเข้ามาปกคลุมบริเวณไทยตอนบน นอกจากนั้นแล้วนะครับจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมนะครับและบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว ส่วน 26-29 เมษายน บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฤดูร้อนจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกและจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมไทยตอนบนนะครับ ส่วนทะเลอันดามันอ่าวไทยและภาคใต้ มีลมตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุมตลอดช่วงนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง และป้องกันนะครับ ระวังความเสียหายจากพืชผลทางการเกษตร ที่อาจจะเกิดจากพายุฤดูร้อนไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ 23-25 เมษายน อากาศจะร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนมีเล็กน้อยนะครับ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะถึง 41 องศาเซลเซียสนะครับ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วน 26-29 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก 10% ของพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น 40-70% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับจาก 41 องศาเซลเซียส เหลือ 36 องศาเซลเซียส จากการพัดนำความชื้นเข้ามาจากลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนภาคอีสาน 23-24 เมษายนอากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนมีเล็กน้อยนะครับประมาณ 10-20% ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง อุณหภูมิสูงนะครับอยู่ที่ 39 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วน 25-29 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก 10-20% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 40-70% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่ง อุณหภูมิก็จะลดลงจาก 39 องศาเซลเซียส เหลือ 36 องศาเซลเซียสนะครับ ลมที่พัดฝนเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลาง 23-25 เมษายน อากาศจะร้อน อากาศจะร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนมีแค่เล็กน้อยนะครับ เบาบาง 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะถึง 40 องศาเซลเซียสนะครับ จากการพัดนำความชื้นเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วน 26-29 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้น จาก 10% ของพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดนะครับ จะลดลงจาก 40 องศาเซลเซียส เหลือ 37 องศาเซลเซียส ความชื้นนะครับพัดนำเข้ามาโดยลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก 23-25 เมษายน อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน ฝนเกิดขึ้นนะครับ 20-30% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ความชื้นนะครับพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วน 26-29 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้น จาก 20-30% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุดจะลดลงจาก 38 องศาเซลเซียส เหลือ 36 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับ กับจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 23-25 เมษายนอากาศจะร้อนในตอนกลางวัน ฝนมีเล็กน้อยนะครับในบางพื้นที่ 10% ของพื้นที่ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 34 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วน 26-29 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้น จาก 10% ของพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น 30-40% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ พยากรณ์ฝน บริเวณภาคเหนือมีฝนในบางแห่ง ส่วนภาคอีสานนะครับมีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และยโสธร ส่วนภาคกลางมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนในบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันนี้ 23 เมษายน 2564 เราจะเห็นได้ว่านะครับมีฝนกระจายบริเวณอีสานตอนล่างนะครับ โดยไล่นะครับตั้งแต่บริเวณสุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร ชัยภูมินะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ แค่ประมาณ 0.1 จนถึง 3 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนบริเวณภาคกลางก็มีฝนเช่นกัน โดยจะเน้นนะครับที่บริเวณพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นครปฐม สมุทรสาคร ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี รวมถึงนะครับบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้นะครับ จะเน้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามัน ไล่ลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง รวมถึงสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ปริมาณฝนนะครับยังเป็นปริมาณฝนเล็กน้อยอยู่นะครับ ในคืนนี้ ส่วน 22 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ยังจะให้มีฝนกระจายในบริเวณเดิมนะครับ เป็นฝนเล็กน้อย และเที่ยงคืนนะครับ คืนของวันที่ 23 ต่อคืนของวันที่ 24 ยังมีฝนเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาเทียบเคียงโหมดพายุสายฟ้า ecmwfwindy.com ในระยะเวลา 10 วันนะครับ จาก 24 เมษายนจนถึง 2 พฤษภาคม 24 เมษายนนะครับในวันพรุ่งนี้ ฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางทางด้านตะวันตก ภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก รวมถึงอีสานตอนบนบางพื้นที่นะครับ 25 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นนะครับบริเวณภาคใต้ ภาคเหนือ อีสานตอนบนนะครับ 26 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 27 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 28 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 29 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ จะเป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ความรุนแรงของฝนจะเริ่มลดลง 30 เมษายน 2564 ฝนนะครับ กระจายทั่วประเทศแต่จะเป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยนะครับ 1 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ แต่จะเป็นฝนเล็กน้อย 2 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ แต่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ